นี่คือการแข่งขัน Minecraft Chainsaw Man กับ Galaxy นะครับผม ผมกับ Galaxy จะทำการเอาตัวละครจาก Chainsaw Man มา battle กันนะครับ เพราะว่าแปลงร่างใช้พลังไม่ได้นะสาเหตุที่ผมแปลงร่างใช้พลังไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวละครที่สามารถแปลงร่างได้มันน้อยไป แล้วตัวละครมาสู้กันแทนนะครับผมคิดวันนี้เป็นยังไงปีศาจตัวไหนเก่งสุดไปดูกันเลยครับ และขอบคุณสมาชิกทุกคนด้วยนะครับที่สมัครสมาชิก แล้วก็ขอบคุณค่าข้าวหนึ่งร้อยบาทนะครับจากคุณนัทดนีด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้นะครับกลับมาสู่ Minecraft แข่ง Battle Anime กับพี่เอิร์ธอีกรอบหนึ่งนะครับผมแน่นอนนะในสัปดาห์นี้นะครับขึ้นชื่อที่สุดของในเรื่องการเอาไปตั้งรูปดิสคู่ใน roleplay นะครับผมนะโอเคครับในวันนี้นะฮะเราอยู่กันในอนิเมะที่มีชื่อว่า Chainsaw Man นะครับผมนะเอาล่ะก่อนอื่นนะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแปลกหน่อยนะครับปกติเราจะต้องสู้กันนะพี่เอิร์ธแต่วันนี้เราจะไม่สู้กันนะครับเพราะว่าตัวละครที่เราสามารถสู้กันได้ในนี้นะครับมีแค่ไม่กี่ตัวนะครับก็คือจะมีคุณดูนะเนี่ยมันมีอยู่แค่แบบโอ้โหน้อยมากนะครับที่เราสามารถสู้กันได้นะครับผมมีอยู่ประมาณแค่สิบตัวอ่ะผมจะลองให้สู้กันก่อนแล้วกันนะนี่ครับไหนพี่เอิร์ธลองแปลงร่างได้ไหมอันนี้มันจะแปลงร่างไปเลยครับอ่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะเป็นเอ้ยเป็นเดนจิ
ใช่เหรอเดนจิอ๋อ
ใช่เดนจิเป็นไฮบริด
ไฮบริดไฮบริดอ่ะอันนี้ผมก็เป็นไฮบริดกด Z กด Z พี่เอิร์ธกด Z เฮ้ย
โอ้ยนี่ไงเอ้าเอ้าไม่ใช่เอ้ยคาตานะที่เขาว่าเนอะ
ไอ้รอบแรกอะเราจะป่าเลยเออตีป่ะ
เฮ้ย
ไอ้ดัง ตีไงเตะแม่งเลยอยากเปล่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงเลย
ไอ้ไอ้กูตาย
เอ้ยอ้าวคาตานะไงน้อง
เอาเช่น Chainsaw Man ไอ้เหี้ย Chainsaw Man กระจอกทำไม Chainsaw Man มันกากเงี้ย
เอ้ย เอ้ย
ไอ้มันเตะด้วยเอ้ย
เอ้ย ไอ้เชี่ย
เกม เกมปัญญาอ่อนเกมปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย
โอเคครับมาก็รอบต่อไปครับรอบต่อไปฮะอันนี้อันนี้เราเอาแบบง่ายๆนะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าคือ mod นี้ skill น้อยนะครับ mod นี้ skill น้อยนะฮะเฮ้
โอ้ย
ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยมโหฬากา
ไอ้มาโฮลากา โอเคครับมาได้กันพร้อมแล้วนะครับมาเริ่มเลยครับ
ไม่ใช่ เฮ้ยมาคุโก
โอ้โอ้โอ้ เอ้าไอ้มาโฮลากากูปรับตัวโอเคครับโอเคครับก็ก็ประมาณนี้ครับก็ก็คือถ้าถ้าก็ถ้าแต่ละตัวมันก็มันก็ประมาณนี้ผมเลยไม่ค่อยผมเลยปล่อยให้ทุกคนให้ทุกคนไปดูอย่างอื่นกันมาฮะมาอันนี้แหละ
ว้าย
right hand เอาไปของผมไปใช้นี่แล้วกันนะที่ขวาไอ้กด
โอ้ย
Z เลยกด Z เลย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยดาบยาว
เอ้ยดาบยาวดิปีศาจปืนไฟมาเริ่มเลยครับปีศาจปืนไฟไหนทำอะไรได้บ้างเนี่ยปีศาจปืนไฟ
ตัดเฟทเวอร์เหรอ เฮ้ย ฟันเอา
เออเฮ้ยทำไรทำไรทำไร
เฮ้ยเตะเอ้ย
ทำลายทำลาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำลายทำลาย
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้ยมัน ท่ามัน
กันอีกันไม่ได้ว่ะเอานี่ไป
เฮ้ย ผมว่ามีฮิวด้วยฮิวด้วยโอ้ยฮิวด้วยเจ๋ง
นี่ มีฮิวด้วยเหรอ ไหนปืนไฟกูยังไม่เห็นใช้เลยยิงไหนปืนไฟกูมึงยิงไม่ได้หรอเฮ้ยมึงปีศาจปืนไฟอะไรเนี่ยยิงยิงไม่ได้ครับทุกคนครับงง
สุ่มซิกอืม เฮ้ยโอ้ย โอ้ยแก๊สหมดหรือเปล่า
เฮ้ยอ๋อปืนไฟเฮียอะไรยิงเข้าไม่ได้มาพี่เอิร์ธพร้อมยังผมใช้ละ
แม่ เฮ้ยมันคือตัวอะไรเอ้ย
สามสองหนึ่งเริ่มครับอันนี้พี่เอิร์ธรู้จักเปล่าแบง
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย
แบงแพ้มึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 แบง
ไหน โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอเคครับผมตัวผมนะฮะปีศาจควบคุมนะครับความสามารถก็คือสามารถที่จะควบคุมได้เนาะควบคุมเนี่ยสามารถควบคุมปีศาจได้สามารถอะไรอย่างงี้ได้นะครับสามารถ
แรงเลย
teleport ได้นะฮะประมาณนี้ครับเป็นไงอยากควบคุมไปน้องเออแบง
โอ้ยโคตรแรงเลย
ทาง เหี้ยทางคนโกงเลยเหี้ยนี่นี่อันสุดท้ายครับปีศาจสุดท้ายที่แปลงร่างได้ครับปีศาจปีศาจถึงการลุ่งโรยครับเฟมีนครับเอ่อเอาง่ายคือปีศาจหิวปีศาจหิวอะ
โอ้ยไปเลย ไม่เวลาได้เลย
มันแปลไม่ได้ไงอันนี้มันเป็นปีศาจต้นตำรับไง
ครับ
แดง
<laughs>
<laughs> โอเคครับผมก็เลยอยากจะบอกทุกคนนะว่าที่เราไม่ได้เอามาเล่นกันนะครับในการ battle เพราะว่ามันมันโง่ครับเอาจริงๆนะฮะวันนี้เราก็เลยจะมาทำอะไรที่มันแปลกใหม่หน่อยนะครับนั่นก็คือว่าการเอาตัวละครมา battle กันนะครับคุณเอิร์ธ
โอ้ยเลยมา
สามตัวสามตัวหนึ่ง
วัน
สอง
เดือน
โอเคมาเก็บเลยครับเก็บเลยเก็บเลยคุณได้เก็บเลยคุณได้เก็บเลยมาตามผมครับสามตัวฮะหนึ่งสองสามโอเคมาโอ้แม่กูได้ตัวบัดซบมากเลยทุกคนมาตอนนี้นะครับผมกับพี่เอิร์ธจะร่วมการ
ปี โอ้ย
battle กันนะครับเบิร์ดเอาตัวแรกออกมาก่อนเลยมาดูกูตัวกูโคตรเก่งเลย
นะดูนะเฮ้ยซอมบี้ว่ะ
ไอ้ซอมบี้สู้กับมะเขือเทศนี่เฮีย นี่ดูใครชนะ
ไปเลยปิกาจู
ไอ้ไอ้ปีศาจซอมบี้
เฮ้ย
เหี้ยมึงโดนมะเขือเทศกูตีเอ้ยตีมะเขือเทศกูทำไมวะ
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
นี่คุณดูคุณดูยี่ปีศาจมึงเอ้ยไอ้ปีศาจมะเขือเทศ
เอ้ยมันเป็นไปได้ไง วะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันสแปมเฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยไอ้มะเขือเทศกูสแปมซอมบี้นี่นี่ไอ้ดองฟังไว้ถึงแม้ว่าพี่จะโดนเดนจิเก็บตั้งแต่ต้นเรื่องแต่พี่ก็ชนะมึงได้ซอมบี้โง่ๆนี่ตีมัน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 
บ้ามันเป็นไปไม่ได้ เฮ้ย แล้วมันตีแรงเลยเฮ้ยซอมบี้ไปเลย
อีกสองทีอีกทีนึง yes
what
God oh my god ทุกคนโอ้ยมึงดูมึงโดนปีศาจมะเขือเทศตีตายเออเป็นคน
เฮ้ยแขนแขนแขนมามาต่อไป
อ่าตัวต่อไปตัวต่อไปมามา
กลัวเลยโอ้ยโอ้ยรับไปปีศาจปืน
ไอ้ ตีอะไรหรือเปล่าอ้าว
โอ้โห เขาได้ตายเลย
อ้าวหายไป ไอ้หายไปแล้วหายไปแล้วจริงเหรอ
หายไปเลยใช่หายไปเลยอีกรอบนึง
อะไรเดี๋ยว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 มาสู้กันอยู่มาสู้กันอยู่นี่มาสู้กันอยู่นี่นี่ไอ้ไอ้น้องไอ้ปีศาจปืนยิงยับเลยครับพี่น้อง
เอ้ย
ไอ้
ไม่ตีมาลูก
ไอ้ ไอ้ปีศาจเทวดากูทำอะไรบ้างเนี่ย ไอ้ ไอ้ปีศาจนางฟ้ากูเออ
เอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ย
เออปีศาจปืนกูยิงยับเลยเรียบร้อยครับ
เอ้ ยเอ้ย
ดีรอบต่อไปครับรอบสุดท้ายฮะของผม
โอ้ยรอบนี้เป็น
ปีศาจปืนเหมือนกัน
โอ้ยอันนี้ปีศาจ power
อุ้ย power โอเคครับมา
<laughs>
อุ้ย power power สู้กับปีศาจปืนครับเพื่อนตีกันนะ
โอ้ยใช้เลือดเอา
นี่แต่ก่อนอยู่บ้านเดียวกันตอนนี้
โอ้ย happy day อือเมสกูเซเลสตินพีสมาอีโกเซ
มันเลยติดพีเกินไปดิ นี่ปัง
<laughs> มัน
ปัง
มันเข้าไม่ถึงเลย
นี่มันตีไม่ถึงเลยมันตีไม่ถึงเลย
power
power โอ้โห power คุณดู power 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 จะสู้เฮ้ยอันนี้ร่างนี้ไม่นับนะครับร่างนี้ไม่นับนะครับเรียบร้อยฮะ
โอ้ โห เฮ้ย ผมไม่นับ
สรุปก็คือปีศาจปืนชนะผมชนะพี่เอิร์ธสองหนึ่งนะครับรอบนี้ผมเป็นฝ่ายชนะนะครับเลือกดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับคุณเอิร์ธนะมาคุณเอิร์ธคุณพร้อมหรือยังครับกับรอบต่อไปครับสุ่มเลยครับ
เฮ้ยคนชนะเอาก่อนไหมอ่ะ
อ่าได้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 หนึ่ง
อ่า
สองสามโอ้ my god ได้อยู่อ่าเอาสุ่มเลย
เนี่ยจริงเออ
จริงอ่ะตัวแรกตัวแรกผมมาตัวนี้
โอ้ยเชี่ย
นี่เลยดิปีศาจไม่เชื่อนะจำไม่ได้แล้วที่มันแรงเยอะที่มันที่
โอ้ยจำ จำไม่ได้อะ
ที่มันตายในนรกอ่ะกูรู้แค่เนี้ย
<laughs> ใช่มันตายโลกเอาละไปเลยอัสสา
ไออาสาไอ้ดัง
เฮ้ย ขอยืมขอยืมคนเป็นอาวุธหน่อย
ไอ้ไปไปไปขโมยไข่สันหลังใครมาเป็นอาวุธวะอันนี้คือมันไปขโมยไข่สันหลังคนมาเป็นอาวุธนะครับไอ้กระดาษไปเนี่ยไปขโมยไข่สันหลังครูมาก็ไม่รู้มันทำไปเพื่ออะไรมาเฮ้ยอาสาอาสามึงแพ้ปีศาจ
<laughs> จริง
อาสามึงแพ้ปีศาจกู
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะเฮ้ยมันไม่ใช่ต้นต้นเรื่องเกหัวเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสี่สี่ สี่จตุระอาชากูโดนปีศาจควายๆชนะมึงแค่อย่างนี้แหละ
เฮ้ยมันไม่จริง
เอ้ยปีศาจไปชนะทุกคนตีมันลูกพ่อ
เฮ้ย
ตีมันลูกพ่อไม่ไม่ไม่ลูกพ่อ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 เฮ้ย
ไอ้คีโมน เฮ้ยอาซา
โอ้โห อาสาเลือดเหลือสิบสองครับ
อุ้ยผมเกือบตาย
นี่มึงดูปีศาจโง่ๆแม่งเกือบจะตบสี่จตุระอาชาได้อะอันนี้ผมปีศาจ Eternity ครับตัวโง่ๆอะไร
โอ้ย เอ้ยตึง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 โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเดจิ โอ้ย อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย chainsaw chainsaw เรียบร้อยครับเดนจิมาครับตอนนี้โอ้โหเดนจิเดนจิเดนจิโอ้ซัดซัดใหญ่เลยครับโอ้โหเดนจิเดนจิมันซัดยับเลยเดนจิมันซัดยับเลยเรียบร้อยครับเดนจิฝ่ายชนะนะครับรอบนี้นะครับผมรอบสุดท้ายฮะ
โอ้เอ้ ย ความนี้
อ่ะได้เออ
อ่ะไปเลยปีศาจความมืด
ปีศาจล่วงหล่น
อุ้ย
ปีศาจล่วงหล่นนี่มันเป็นใต้ตีนไม่ใช่หรอมันคือแบบลูกลูกกระจอกปีศาจความมืดอะ
เอาสิ ก็ใช่มืดนี่คืออันดับแรกเลยโอ้โห
อ้าวกูโดนไอ้ช่วยด้วยไอ้กูโดน warp ไปนรกแล้ว
เอา เอาเหี้ย
ไอ้กูโดน warp ไอ้กูโดน
เอาเลย
warp
ไอ้หวาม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 า
ไอ้กูโดน warp ไปนรกไอ้เอ้ย
ชิบหายแล้ว
ไอ้กูอยู่
เอ้ยวาวกลับมา
ไอ้เอ้ยกูอยู่นรกแล้วช่วยกูด้วย
ไปช่วยยังไงเอาสิบสองชามสกายสิ
เออไอ้ ไอ้มัน warp กูมานรกแล้วไอ้เอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่
ดูดิไอ้ขี้โกงดูดิลงหมดมันหิวเรื่อยๆเลยอ่ะไอ้ขี้โม
อันนี้เป็นไงเป็นไงปีศาจล่วงหล่นปีศาจโอ้ปีศาจความมืดมันจะไปชนะปีศาจล่วงหล่นได้ไงครับนี่ล่วงหล่นผมฮิวเรื่อยๆอู้ยมันทำอะไรมันทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย ความมืดมัน เฮ้ยแต่ความมืดมันอันนี้นะ
ปีศาจความมืดอะไรมันจะไปชนะปีศาจล่วงหล่นได้ไงไม่เคยได้ยินหรอเดนจิจริงๆแล้วอ่ะเป็นปีศาจแห่งการการนั่นน่ะการหายไปตลอดกาลอ่ะน่ากลัวกว่าอีกนะ
โอ้ยแต่ว่าความมืดทุกคนกลัวนะถ้าปิดแต่ล่องหนมันไม่ตายเหรอครับจริง
เฮ้ยเอาดิ ไอ้ดิไอ้ล่วงหล่นมันไม่ยอมตายทีเห็นไหมนี่ผมบอกเลยครับว่าปีศาจล่วงหล่นผมนี่แม่งตัว โอพีฮะ
เฮ้ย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 กลับคืนกลับลงกลับคืนกลับลง
ตีตีเฮ้ยความมืดความมืด
เฮ้ยถามจริง
ความมืดความมืดตายแล้วความมืดตายแล้วความมืดตายแล้วอ้าวไม่สรุป
เฮ้ยถามจริง
ไม่น่าตายทั้งคู่นะมึงดูดิ
กูไม่พูดเลยเนี่ยเฮ้ย
อ้าวเออไปแล้วไป
กูพอนรก
เออกลับมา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 โอเคโอเคสรุปไม่น่าตายทั้งคู่ครับปล่อยพวกนี้ไปแล้วกันนะเสมอแล้วกันนะรอบนี้นะครับมันไม่ตายทั้งคู่ครับทุกคนไม่ดิเอิร์ธชนะครับคุณชนะผมนะคุณเอิร์ธคุณเอิร์ธครับคุณต้องเป็นคนกดก่อนเลยฮะสามตัวครับ
ผมไม่น่าตายเลย เลยครับไปหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
มาตามผมหนึ่งสองสามเฮียแม่งกูได้ตัวเฮียมาเนี่ย
มา อุ้ย
อากิ
สาดเลือด
ดีเจอกับอากิครับก้อน
ไปเลย power
ก้อนเออ
โอ้ยเอ้ยคง
ก้อน ก้อนเอ
โอ้ย
อนั่นแหละเรียกมา
เฮ้ยมันแรงเลยเออเอา
เรียกมาเรียกมา
มองหน้ากัน
เออก้อนเอาอีกเอาอีก
เฮ้ย
เออนั่นแหละ
โอ้ยเฮ้ยมันขี้โกงเลยเฮ้ยขี้สแปมอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูกูต
มันขี้สแปมอ่ะ
ตีตีกูกันเด็นกูก็สแปมได้เอ้ยก้อนแล้วแล้วเออเลยโดน
เอ้ย โอ้ยมัน
โดนโดนปีศาจกูสแปมนี่ไง
โอ้ย
โดนสแปมไม่น้อง
ไม่ขี้สแปมอย่างวะไอ้เหี้ย
ตีกองสัตว์ตีโดนสแปมโดนสแปมเป็นไงเป็นไง
เอ้ยปีศาจเลือดทำเหี้ยไม่ได้เลย
ปีศาจเล่นปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ไหนใช้เลือดอ่ะอันนี้มึงเดินไปตีทำไมอ่ะ
นี่มึงโดนปีศาจโดนกูใช้สแปมแม่ง
โอ้ย โอ้ยเหี้ยคนขี้โกงเลย
ก็ นี่ไปเรียบร้อยครับอากิชนะฮะไม่ฟันเลยนะไม่ใช่ดาบมึงถือดาบทำไมไม่ใช่ดาบมึงกองกองเดียว
เออเออ ครับ
โคไปดิ
ไปเลยปั๊มมิใครวะ
โอ้โหฟาร์มีปีศาจปีศาจได้ไงปีศาจหิวโหยอะ
ใครวะจริงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหโคไปนี้อะไรไปสู้ปีศาจหิวโหยครับไอตัวนี้ไม่ตายเลยดูดิทุเรศมากเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขี้โม้มันหิวแล้วตลอดเวลา
พลังมัน feel แบบปีศาจล่วงหล่นอะพอๆกันอะอ่ะตัวสุดท้ายมาดี
เอ้ยเฮ้ยปีศาจอนาคต
ไอ้เหี้ย ปีศาจอนาคตกูรู้การโจมตีมึงแล้ว
เอาละ ระหว่างอนาคตกับ
โอ้โหมากี่ม้า
กับพันธคีมาแล้วเลย
อ้าว อืม
อุ้ยอุ้ยพี่แกเอาเป็นเซตเลย
โอ้ปีศาจอนาคตกูหายไปไหนไอ้เหี้ยเฮ้ยมันเอาจริงๆมันควรจะเป็น Ultra ควรจะเป็น Ultra Instinct ว่าแบบรู้อนาคตได้แบบโกแบบโงกุลอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมึงทำอะไรไม่ได้เลยเหรอแบบหลบได้ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโคตรกากเลยเหี้ยขยับไปดีกว่าครับกดก่อนเลยครับคุณเนิร์ดสามรอบฮะหนึ่ง
โอ้ย มา หนึ่ง
และนี่คือรอบสุดท้ายแล้วนะครับรอบสุดท้ายสลับ
สามโอเค
Chainsaw Man Battle นะครับหมูตัวแรกมาตัวสองมาตัวสาม
เฮ้ยตัวเหี้ยเนี่ย
ตัวแรกมาฮิเมโนะ
โอ้ยบีมไอ้ฉลาม
เฮ้ยบีบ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 
โอ้ยติดเดนจินะโอ้ย
ไม่นะ ติงเดจิติงเดจินี่ต่อยกันอย่างเมามันครับโอ้มันต่อยโอ้ดูมัน
เอ้ย ฮิเมโนะทำอะไรได้สังเวยตัวเองสิ
โอ้ดูมันต่อยกัน โอ้คุณดูคุณดูฮิเมโนะโอ้นอกจากนอกจากเจ๊แกดูดีมันไม่มีอะไรดีแล้วอ่ะพวกมึงอ่ะไป ตัวต่อไปครับเลเซ
โอ้ยเอาละเป็น
นี
คิงโอ้
่ จาเน่จาเน่จาเน่
ยเอาเอาคิงชี เอ้ยเอ้ยแก๊งแก๊งกิกกี้
เฮ้ย ไอ้แก๊งแก๊งแก๊งผู้หญิงของเขานี่หว่าไอ้มันสู้เลเซ่กูอ่ะกูจาเน่จาเน่จาเน่
โอ้ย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 
ไปไป โอ้ยโอ้ย เอาเลยเอาเลยเลเซ่เลเซ่เลเซ่ไปเลยเลเซ่รักเธอ
โอ้ย โอ้ย โอ้
ไป
โอ้ย
จัดการทอมโซนแล้วเลเซ่เธอต้องจัดการทอมโซนให้ได้
ไม่ โอ้ยทำโสด
ไอ้เหี้ยเลเซ่ มึงต้องกำจัดทอมโซนไอ้เหี้ยเลเซ่เจอทอมโซนครับพี่ทอมโซนกวางชีไอ้เหี้ยโอ้โห ไม่
โอ้ย
เลเซ่แค่พูดมาว่าเธออยากเป็นหนูนา
เอ้ยมาเลยสิ เฮ้ยหนูพันหนูดา
แค่พูดมาว่าเธออยากเป็นหนูเมือง ไอ้คุย ขี้กวางชีสดกูไม่ไหวแล้วมึงเอาตัวสุดท้ายวันนี้กูจะล้างแค้นเลเซ่กู
เอ้ยเจอคิชิเบะเราไประวังเข้าไป
ออกมาเลยปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุด
โอ้ยขี้หมูเออเป็นแบบนี้เออเจอเอาเอาอุ้ยเฮ้ย
ไปเลย โอ้ย
เฮ้ยกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อ
โอ้ นี่ไอ้น้องพี่มาล้างแค้นแทนเลเซ่อะไรน้องเรียกมาเอาเอามากี่ม้ามึงเอามากี่ม้ามามึงนี่นี่ดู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 ทุกคนนะเอามากี่ม้ามานี่ดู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 มากี่ม้ามันก็ยังสู้ไม่ได้ครับคุณดู
โอ้โห
นี่เป็นไงมากี่ม้าอ่ะนี่
โอ้ ยโอ้ยไม่เฮ้ยไม่ยอมตายด้วย
โอ้โหไม่มันไม่ยอมตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ Chainsaw Devil เจ็บรัวๆเลยนะดูดิ
จริงแต่มาคิมะไม่ยอมตายเลยอ่ะมันเออ
โอ้ไม่ โอ้ไม่ Chainsaw ไปแล้วอ่ะไม่ยอมตายเออตาม
เอาเอาเฮ้ย
story แล้ว Chainsaw Man ตายเพื่อที่ให้เดนจิแอบไปตุยหลังโอเคครับในรอบนี้นะครับเราก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วผมบอกแล้ววันนี้เรามาไวนะครับมาไวไปไวฮะเอางี้ดีกว่าดิเอาเด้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 เอาเด้
โอ้
เด้เด้สู้กั้บ
เอ ย
สู้กับดิ
เอ้ยปีศาจองุ่น
สายกุลกับปจิตาอาจารย์ ปจิตาตีมันลูกพ่อ อ้าวปจิตา
เฮ้ย เฮ้ยตีปีศาจไม่ตี
ปจิตา
เออไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยองุ่นสด
กูไม่ไหวเลยสัตว์
แป้ง ฟูจิตะไปแล้วทุกคน
เอ้ยทำโพตารู้สุด
ในวันนี้นะครับก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับ Chainsaw Man นะครับอนิเมะที่ดีนะครับซึ่งหลังๆก็หลังๆกูก็ไม่รู้ว่าจาแม่งเขียนอะไรก็ไม่รู้ครับมึนๆปวดหัวแม่งเนื้อเรื่องแปลกกูไม่ไหวแล้วกูกูอ่านไม่ทันแล้วนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
จริงครับจริงครับ
bye อยากให้เอาอนิเมะอะไร battle คอมเมนต์ไว้
บ๊ายบาย